ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าปู่ย่าตาทวดของคนไทยเรานี้สามารถอาศัยร่างกายของเราเองในการบัญญัติหน่วยวัดระยะต่างๆขึ้นมาได้ อีกทั้งยังแฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งที่ทำให้เราได้ทราบว่าปู่ย่าตาทวดของเรานั้นมีวิถีชีวิตที่ผูกพันเหนียวแน่นอยู่กับพระพุทธศาสนามากมายเพียงใดค่ะ คุณผู้ชมคะ จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติและคลื่นยักษ์สึนามิที่พัดถล่มบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นที่ผ่านมานั้นนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่ออาคารสถานที่บ้านเมืองและประชากรของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ประเทศญี่ปุ่นเองถึงแม้จะเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนี้เป็นอย่างดีแล้ว แต่เป็นที่ทราบกันดีค่ะ ว่าเหตุการณ์ธรณีพิบัติและคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนี้หนักหนาสาหัสเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความมีระเบียบวินัย ความรัก ความสามัคคี ความรับผิดชอบที่มีต่อประเทศชาติของชนชาวญี่ปุ่นนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกทั้งหลายได้นะคะว่าทุกคนมีความเสียสละ ช่วยเหลือ แบ่งปัน และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ของชาติ ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็ว โดยปราศจากความขัดแย้งและวุ่นวายใดๆค่ะ เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่าชนชาติญี่ปุ่นนั้นมีระบบการฝึกประชาชนพลเมืองของเขาอย่างไร ทำไมคนส่วนใหญ่ของประเทศจึงมีระเบียบวินัยทั้งต่อตนเอง และส่วนรวมได้มากมายขนาดนี้ เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะ พูดถึงเรื่องการมองเข้าไปในตนเพื่อให้ได้ภูมิปัญญาไม่น้อยหน้าบรรพบุรุษของเราแล้วจะต้องให้ยิ่งยิ่งกันไปให้สมเป็นลูกหลานของคนมีปัญญาคนมีบุญนะ ลองไปดู อันนี้เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะลูกเอ้ยเรื่องการ สอนเด็กเล็ก ของคนญี่ปุ่นเขา ที่หยิบเอาขึ้นมาก็เพราะว่า อย่างน้อยชาวญี่ปุ่น ก็นับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับคนไทย ลองดู ว่า ชาวญี่ปุ่น ได้รับพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับ คนไทยนะมาเป็น ศาสนาประจำชาติตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาเหมือนกัน ก็ เขาเมื่อได้รับพระพุทธศาสนาไปแล้ว ชาวญี่ปุ่น นำพระพุทธศาสนานะ ไปใช้อบรมสั่งสอนลูกหลานของเขายังไง จึงทำให้เขาก็ยืนหยัดอยู่ในโลกกว้างนี้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีเดียว พื้นที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นเกาะ แล้วก็เป็นเกาะที่ค่อนข้างจะโหดสักหน่อย เดี๋ยวน้ำก็ท่วมเดี๋ยวแผ่นดินก็ไหว แต่ขนาดนั้น จากการที่ได้รับพระพุทธศาสนามาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็นำความรู้ในพระพุทธศาสนา มาสร้างชาติสร้างประเทศของเขา จนกระทั่งประเทศของเขาก็ได้ชื่อว่า ไฮเทคที่สุดในโลกประเทศนึง แล้วก็มีความรุ่งเรืองไม่น้อยหน้าประเทศใดในโลกสินะ อยู่ในแนวหน้าของประเทศทั้งหลายแหละนะ ลองดูสิว่า เขานำพระพุทธศาสนาเนี่ยไปใช้ยังไง ในประเทศของเขา ทั้งในการอบรมคน ทั้งในการพัฒนาประเทศ แล้วเราลอง มาดู มาเปรียบเทียบกัน ว่า มันเป็นยังไง สิ่งใด ที่มันเป็นความดีความงามของเขา เราก็จะได้เก็บมาให้เป็นประโยชน์ สิ่งใด ที่เรามีดีอยู่แล้วเราก็เก็บรักษาของเราพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไป ก็ความรู้ต่างๆก็ถ่ายทอดกันไปถ่ายทอดกันมาอย่างนี้แหละ เขาก็เคยมาได้ของดีๆจากเมืองไทยไปเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้มาค้นคว้าเอาตำรับตำราเกี่ยวกับด้านเภสัชของไทยไปก็เยอะ เอาไปทำยุกทำยาขายไปทั่วโลกรวยกัน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็รวยกันเละอีกเหมือนกัน ก็ไม่ว่ากันก็โมทนาก็เข้าไปทีนี้ เรามาดูกัน การฝึกคนของเขาเขาทำอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แผ่นดินไหวเมื่อไม่นาน เดือนสองเดือนที่แล้วที่ผ่านมา ได้ทำความเสียหายให้กับประเทศญี่ปุ่นอย่างหนักเลย ซึ่ง ถ้าประเทศไหนแผ่นดินไหวหนักขนาดนี้ ความกระทบกระเทือนนะจะเกิดหนักหนาสาหัส ยิ่งกว่าประเทศญี่ปุ่นอีก ทุกประเทศทั่วโลกยอมรับเลยว่า ครั้งนี้ญี่ปุ่นได้ทำตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งคือ เป็นตัวอย่างให้รู้ว่าการป้องกัน การระแวงภัยที่น่าระแวงนะ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า บัณฑิตทั้งหลายนะผู้ที่ได้ชื่อว่าบัณฑิตนะ หรือคนดีนะคนไงคือผู้ที่ระแวงภัยที่น่าระแวง แล้วป้องกันภัยนั้น ก่อนที่มันจะมาถึง เนี่ย คือบัณฑิต หรือ คนไม่ประมาท ระแวงภัยที่น่าระแวง แล้วป้องกันภัยนั้น ก่อนที่มันจะมาถึงอย่างเนี้ยคนไม่ประมาทอย่างเนี้ยบัณฑิต ญี่ปุ่นได้เตรียมป้องกันตัว มาอย่างดีทีเดียวแต่ว่าครั้งนี้ มันเกินคาดมันหนักเกินกว่าที่ใครๆจะคิด แต่ขนาดนั้น เพราะความที่เตรียมตัวมาเยอะ ญี่ปุ่น พลิกตัวได้เร็วเพียงไม่กี่วัน ญี่ปุ่นก็พร้อมจะเดินหน้าต่อ ถ้าอากาศยานเขาพร้อมจะเปิดบินต่อเหล่านี้เป็นต้น เรามาดูกันว่า ญี่ปุ่น ฝึกเตรียมคนมาอย่างไร ในฐานะที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเขามีวิธีฝึกคนอย่างไร เราเอง ก็มีวิธีฝึกคนแบบของเรา แต่เราไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีน้ำท่วมหนักอย่างของเขา เรามีแต่ว่าจะฝึกคนให้เราสงบ เรียบร้อยอยู่ในบุญไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครนั่นเส้นทางของเรา แต่ญี่ปุ่น เจอภัยธรรมชาติเยอะมีวิธีที่จะสู้ กับภัยธรรมชาติยังไงแล้วก็อยู่สร้างบุญสร้างบารมีให้ได้อีกด้วย เรามาดูกันเขาใช้คำว่าเริ่มจากเด็กเล็กจนกระทั่งถึงแก่เฒ่า เรื่องที่เราจะดูต่อไปนี้นะ เป็นชาวจีนเขียน ชาวจีน ที่ไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ได้ส่งลูกเป็นเรียนในโรงเรียนอนุบาลในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เห็น วิธีการฝึกคนของชาวพุทธในประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง ก็แตกต่างไปจากประเทศจีน ประเทศจีนเองก็นับถือพระพุทธศาสนามาเป็นพันปี แล้วก็พระพุทธศาสนาจากจีนนั่นแหละเข้าสู่ญี่ปุ่น ไทยเราเองก็นับถือพระพุทธศาสนามาพร้อมกับจีนนั่นแหละ โดยเฉพาะไทยของเราตอนใต้ที่อยู่แถวน่านเจ้า ก็รับพระพุทธศาสนา จากอินเดีย พร้อมๆกันกับจีน ก็ ตกลงจีน ไทย ญี่ปุ่น ได้รับพระพุทธศาสนามาในเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วก็นำพระพุทธศาสนา มาหล่อหลอมจิตใจประชาชน แล้วก็รวมกระทั่งถึง เอามาหล่อหลอมจิตใจลูกหลานของตัวเองทำให้สร้างชาติสร้างประเทศมาได้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา แต่ว่า ภูมิภาคต่างกันไป ดินฟ้าอากาศต่างกันไป สภาพขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมต่างกันไป วิธี ข้าวปลาอาหารก็แตกต่างกัน ชาวจีนชอบอาหารเป็นเส้นเส้น แต่ชาวไทย ชอบ ใช้อะไรดีล่ะก็ใช้หุงมาสดๆกันมาเลยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นของแถม ก็ เรามาดูกันว่า แล้วจากการที่ได้พระพุทธศาสนามา ไล่เลี่ยกันแล้วเอามาใช้ในชนเผ่าของตัวเองผลมันออกมาเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกัน ให้ชื่อว่าเริ่มจากเด็กเล็กจนถึงแก่เฒ่าก็บอกว่าเนี่ยเป็นจุดสตาร์ทการศึกษาของชนชาติญี่ปุ่น ดูก็แล้วกันนะ ว่า ตั้งแต่เล็กนะเจ้าเด็กตัวเล็กๆนี่ ชาวญี่ปุ่น รักลูกไหมรัก ถนอมลูกไหม เรื่องรักเรื่องถนอมลูกนะไม่ว่าไทยไม่ว่าจีนไม่ว่าญี่ปุ่นนะไม่มีน้อยหน้ากัน แต่ว่าดูก็แล้วกัน วิธีฝึก ลูกหลานของเขา จับหิ้วกันมาเลยกันแล้วกันล่ะ ดูเหมือนไม่รัก แต่ว่าอย่าไปว่าเขา เพราะ ธรรมชาติของเขานะ่ะเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวพายุกระหน่ำ ถึงหนาวหนาวก็หนาวเอาตาย ร้อนร้อนก็เอาตาย เพราะฉะนั้นการฝึกเตรียมพร้อมนี่ พร้อมอะไร พร้อมภัยที่น่าระแวงนะเขาระแวงภัยที่น่าระแวง แล้วป้องกันภัยนั้นก่อนที่มันจะมาถึง ดูวิธีฝึกของเขาก็แล้วกัน นะ ซูโม่หิ้วลูกขึ้นมาแหม เหมือนกับแมวนะมันคาบลูกมันเลยนะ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  จะบอกว่าแมวมันไม่รักลูกมันเลยไม่ใช่ จะว่าซูโม่ไม่รักลูกนี่แหละรักลูก ปู่ย่าตาทวดก็บอกว่ารักงัวก็ต้องผูกรักลูกก็ต้องตีแต่ตอนนี้คนไทยรักลูกแล้วโอ้ยังกับเทวดาไปเลย แล้วมันพลาดขนาดไหนไปนึกเทียบเอา นะ อ่ะ มีข้อความว่ายังไง โรงเรียนอนุบาลของเขาคงเป็นฮาร์ดแวร์สุดยอดล้ำหน้ากว่าจีน ซึ่งจีนเองนะพยายามสร้างโรงเรียนอนุบาลแบบหรูหราเพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์ทันสมัย แต่ว่าเปล่าเลย โรงเรียนอนุบาลญี่ปุ่นแสนจะเรียบง่าย ช่วยโน้ตไว้ดูไว้ด้วย ญี่ปุ่น สร้างโรงเรียนอนุบาลให้กับลูกหลานของเขาแบบเรียบง่าย ไม่ได้ไฮเทคอย่างใครคิด จีนก็นึกไม่ถึง ยุโรปกับอเมริกา ซึ่งก็เป็นประเทศแนวหน้าของโลก ก็ยังแปลกใจว่าญี่ปุ่น เป็นประเทศที่ไฮเทคแต่ในชั้นอนุบาล ฟังให้ชัดนะ ญี่ปุ่น แม้ ไฮเทค ไฮเทคโนโลยีนะ แต่ ในชั้นอนุบาล สอนลูกหลาน แบบเรียบง่าย ไม่ได้เอา อุปกรณ์ไฮเทคใดๆมาใช้เลย โรงเรียนอนุบาลญี่ปุ่นไม่ว่าของรัฐหรือของราช ล้วนมีห้องเรียนแบบเรียบง่าย นอกจากเปียโนหนึ่งหลัง โทรทัศน์หนึ่งเครื่อง เครื่องบันทึกแบบกระเป๋าหิ้วหนึ่งเครื่อง ซึ่งดูไฮเทคหน่อยแล้ว ฮาร์ดแวร์อย่างอื่นเทียบไม่ได้กับในจีน ซึ่งต้องครบ5เครื่อง1จอ สำหรับของเล่นเด็กก็มีเพียงกระดาษแข็ง ฟังให้ชัดนะ ของเล่นของเด็กอนุบาลญี่ปุ่น มีเพียงกระดาษแข็ง กล่องบรรจุขนาดต่างๆ หนังสือพิมพ์แน่นอนหนังสือพิมพ์ที่พ่อแม่อ่านแล้ว ที่พร้อมจะทิ้งเป็นขยะหรือเอามารีไซเคิลนะ กล่องบรรจุขนาดต่างๆหนังสือพิมพ์ แล้วก็เชือกไนล่อน นะ ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ไว้พับเป็นไอ้นั่นพับเป็นไอ้นี่หัดออกแบบตั้งแต่เล็กแต่ว่าออกแบบจากพื้นฐานง่ายๆคือใช้มือเอามาพับเอานะ หนังสือพิมพ์เชือกไนล่อนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือตะเกียบไม้ แล้วก็หนังสือเล่มจำนวนมาก ให้เด็กขีดเขียน ก่ายกองตัดแปะตามใจชอบ เองชอบใจจะขีดจะเขียนจะตัดแปะไง ตัดเข้าไป ไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เลย นะ ตัดแปะเอาตามใจชอบเอายังไงก็ นี้ เป็นคำยืนยันของนักการศึกษาจีนที่ไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ได้ส่งเรื่องนี้กลับไปประเทศจีน